หิวข้าวแล้วเหรอ เออ หิวข้าวแล้ว น้องแมวเราหิวข้าวแล้ว เจ้าทัวลิงเนี่ยเนี่ยลูกมา เนี่ย เนี่ยนี่นี่หันซ้ายหันขวามาทางนี้เนี่ยเนี่ยเออ กินเข้าไป กินเยอะๆจะได้โตไวๆตัวเล็กนะเราเนี่ย เออเออ กินเข้าไปดิ นี่นี่นี่ปลาหลดปลาหลดอร่อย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  อร่อยแน่นอน ดุจละครหลังข่าว การันตีได้เลยนะปลาหลดเนี่ยปลาอีสานของแท้ อืม ปลาหลด หายากด้วยคล้ายๆปลาไหลอะไรคล้ายๆเอียนนั่นแหละลองกินดู ไม่ต้องไม่ต้องรู้แล้วว่าชื่อแมวไม่ต้องอธิบายขนาดนั้นเออกินไปกินไป นั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละเขาเรียกแมวสามสีนะครับมีดำมี อ่าน้ำตาลอ่อนนะครับเหมือนสีส้มเลย นั่นแหละน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็สีขาวนะครับแมวสามสี ผู้ที่เลี้ยงจะเป็นมงคลนะครับเสริมโชคลาภนะครับนำพาความร่ำรวยให้เกิดขึ้นมีสิริมงคลในการดำเนินชีวิตแน่นอนนะครับ อานิสงส์ของเมตตาไงอานิสงส์ของการเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ เขาหลงทางมาเราก็ดูแลนะครับไม่ใช่เขาหลงทางมาเราก็ปล่อยปละละเลยเขา นะครับบางทีเขาอาจจะมาบอกบุญอะไรกับเรา <coughs> สักอย่างก็ได้ที่ไม่ให้เลี้ยงนะครับตามหนังสือตามตำรับตำราที่เขาไม่ให้เลี้ยงเพราะว่า มันจะเป็นการที่จะว่าสนับสนุนนะครับซึ่งเชิงเราเป็นสมณะเนาะเราเป็นพระ อันที่จริงเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงพวกสรรพสัตว์พวกแมวพวกหมาอะไรอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราเลี้ยงไว้ <coughs> มันก็เหมือนจะเป็นภาระแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่ภาระอะไรที่ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนั้น นะครับมันเป็นแค่การช่วยเหลือธรรมดาเล็กๆน้อยๆซึ่ง สมควรแก่กำลังมันก็ทำได้นะครับเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง